โยมคิดดีบุญก็เกิด เช่นวันนี้เขาบอกว่า แม้วันนี้จะขอสวดมนต์สักหน่อย เป็นกุศลแล้วนะจ๊ะ เป็นมงคลแล้วนะจ๊ะ แต่พอถึงเวลาจะสวด ขี้เกียจขึ้นมาซะแล้ว เราไม่ได้ทำ คราวนี้บุญที่โยมบอกว่าได้เป็นกุศล ใช่ไหมจ๊ะ ถามว่ามันเป็นยังไง ไม่ได้หายไปไหน ยังคงอยู่ แต่วันนั้นโยมติดแล้วติดสัจจะบารมีแล้ว เข้าใจไหมจ๊ะ แล้วเมื่อไหร่โยมทำอะไร โยมอธิษฐานเมื่อไหร่ คราวนี้น่ะ โยมต้องรอแล้ว ทีนี้ เพราะอะไร เพราะโยมทำให้เทวดาเขารอเก้อนะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ก็ไม่เท่าอะไรกับโจรชอบหลอก นี่ยังไม่ทันตายเลย นั้นเรียกทำอะไรเราต้องรู้ อย่าพูดจาพล่อยๆ คนอื่นเทวดาเขาไม่รู้เมื่อใจเรารู้นั่นแหละจ้ะ ตัวเรายังมีกายเทพ กายเทวดา กายพรหม กายยักษ์ กายมาร เปรตอสุรกาย มันอยู่ในตัวเราทั้งนั้น อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ ถ้าตัวเรายังรู้อยู่ เข้าใจไหมจ๊ะ แต่เมื่อรู้แล้ววันนี้เราทำไม่ทัน เราควรมีการขอขมาในจิตซะ ขอขมาต่อพระรัตนตรัย เข้าใจไหมจ๊ะ ก็เราสวดไม่ได้ เราก็ภาวนาแทน ก็ชดเชย เป็นบุญเช่นเดียวกัน ทำยังไงก็ได้ ขอให้มันได้บุญ อย่าได้ไปติดค้าง เข้าใจไหมจ๊ะ แปรสภาพยังไงก็ได้ ให้มันเกิดเป็นบุญ ให้เป็นกุศลคุณงามความดีซะ เพราะการสาธยายมนต์ภาวนานี้ เพื่อให้จิตนั้นเป็นอุบาย ให้เข้าถึงความสงบ เข้าใจไหมจ๊ะ เวลาที่โยมสวดมนต์ โยมเอาเวลาให้ตรงนั้นให้มาก สวดสองชั่วโมง โยมก็นั่งสองชั่วโมง จำไว้นะจ๊ะ อยู่ในความเพียรได้ จิตโยมไม่ส่งออกไปภายนอกนั่นแล เขาเรียกว่าสติสัมมาสมาธิ มันก็บังเกิด บางคนสวดมนต์นี่เห็นนิพพานทันที เพราะอะไร ถ้าสวดไปสวดไป จิตมันสงบว่าง เขาเรียกว่านิพพาน แต่มันชั่วขณะหนึ่ง แต่การจะไปถึงนิพพานได้ มันต้องผ่านด่านไปตั้งมากมาย คือกำจัดกิเลสตัณหา อุปสรรคออกไปให้หมด คือการละอัตตาตัวตน ไม่มีตัวตนนั้นแล ถึงจะไปได้ เข้าใจไหมจ๊ะ เพราะยิ่งมีอัตตาตัวตน มันก็มีความหนัก ก็เรียกว่าเป็นตัวยึดนั่นแล เขาเรียกว่าความหนัก ไอ้ตัวคำว่าหนักนี้ หนักว่าเอามาชั่ง ว่าได้เท่านั้นเท่านี้ นี่แล ตัวเรียกว่าตัณหา เข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นสิ่งที่โยมประพฤติปฏิบัติอยู่นี้เป็นทางของอริยะเจ้าเขาเท่านั้นเข้าใจไหมจ๊ะพอถึงเวลามาชุมนุมสวดมนต์โยมก็มาชุมนุมพอโยมมาชุมนุมเทวดาเขาก็มาชุมนุมกันใช่ไหมจ๊ะก็เหมือนคนพาลเขามาชุมนุมสังสรรค์กันบัณฑิตเขามาทำอะไรกันบัณฑิตเขาก็มาชุมนุมมาเจริญมนต์สวดมนต์สาธยายมนต์กันใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าเขามีปณิธานมีจุดหมายไปในทางเดียวกัน เมื่อมีจุดหมายไปในทางเดียวกันเสียงสวดมนต์มันจะเป็นระนาบเดียวกันเลยเข้าใจไหมจ๊ะเขาเรียกว่าแตะพอดีถึงกันหมด ทีนี้บางคนมากันจากหลายสำนักก็ยังไม่ค่อยลงกันพอไม่ลงกันหลายสำนักหนึ่งก็ว่าทำนองกูมาอย่างนี้อีกสำนักหนึ่งก็ทำนองเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าโยมเป็นทำนองเดียวกันแบบไหนล่ะจ๊ะที่เรียกว่าทำนองเดียวกันไหนลองบอกดูสิจ๊ะมีพื้นฐานมีอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์หรือเปล่าจ๊ะว่าทำนองต้องเป็นยังไง สวดถ้าโยมรู้จักจังหวะแล้วมันเป็นทำนองถ้าโยมท่องแล้วเขาจะไม่เรียกว่าทำนองเขาเรียกว่าบ่นอะไรให้ฟังคือฟังแล้วไม่รู้เรื่องรีบสวดสวดให้มันจบเหมือนโยมมารีบพูดมันจะเอาใจความได้ไหมจ๊ะ สวดมนต์เพื่อเอาความไม่ได้ว่าสวดไม่ได้ความโยมจงไปพิจารณาหน่อยนั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิ แม้ว่าโยมจะทำอะไรไว อย่าลืมว่ากายสังขารการฝึกสติมันต้องไปพร้อมกัน จิตแม้จะไวก็ตามแต่อย่าลืมว่ากายสังขารมันยังเป็นกายหยาบอยู่มันต้องให้แนบกันสนิทกันต้องให้มันสัมพันธ์กันเข้าใจไหมจ๊ะไปพร้อมๆกันสวดให้มีจังหวะให้เทวดาฟังเขาจะได้รื่นหูเขาจะได้เป็นขาประจำโยมเข้าใจไหมจ๊ะ รู้จักขาประจำไหมเขาเรียกว่าอุดหนุนค้ำชูน่ะ เพราะสวดมนต์เขาเรียกว่าทำบุญเขาเรียกว่าสร้างบุญสร้างบารมีขอให้เข้าใจว่าให้เห็นความสำคัญไหนลองสิว่าสวดมนต์นอกจากทำให้เกิดทานแล้วทำให้เกิดอะไร ก็คือเกิดศีลแล้วศีลคืออะไร จิตมันสำรวมสงบก็กายโยมระงับแล้วตอนนั้นวาจาโยมก็เป็นวาจาที่ชอบใช่ไหมจ๊ะ ใจโยมก็ระลึกอยู่ในบทสวดที่เป็นมงคล อย่างนี้แลเขาเรียกว่าศีลมันก็บังเกิดคือความเป็นปกติ เราทำอะไรแล้วไม่ทำให้เราเดือดร้อน แล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาเรียกว่าความเป็นปกติ นั่นเรียกว่าศีล ถ้าเราทำให้เราเดือดร้อน ความคิดเราก็ดี ทำให้จิตเราเป็นทุกข์ จิตเราไปอาฆาตพยาบาท อันนั้นเรียกจิตเราไม่ปกติ ศีลเรามีปัญหาไหมจ๊ะ แต่ถ้าในขณะนั้นจิตเราเป็นปกติ กาย วาจา ใจเรานั้นเมื่อเราสวดมนต์แล้ว มันทำให้จิตเราสงบ นั่นแหละเขาเรียกว่าเข้าถึงศีล อะไรก็ตามเมื่อเราคิดแล้วกระทำแล้ว มันทำให้จิตเรานั้นไม่สงบก็ดี ให้เราละอารมณ์นั้นเสีย ดังนั้นเมื่อศีลบังเกิดแล้ว มันก็เหมือนเข้าถึงศีล คนที่เข้าถึงศีลแล้ว ก็เหมือนเข้าถึงว่าเรานั้นเหมือนได้บวชนั่นเอง เป็นเนกขัมมะนั่นเอง เข้าใจไหมจ๊ะ นั่นเรียกเกิดทาน ศีล ภาวนา เพื่อให้จิตมันเข้าถึงความสงบ เข้าถึงจิตที่ละ ละนี่เขาเรียกว่าเป็นนักบวช เป็นนักพรต เป็นบรรพชิต เป็นสมณะก็ดี เข้าใจไหมจ๊ะ เขาถึงบอกว่าการสวดมนต์เป็นการสร้างบารมีทั้งสิบทัศให้มันเกิด ให้มันรวมตัว ให้เข้าถึงความเชื่อ ความศรัทธา ให้พละและอินทรีย์ทั้งห้าเกิดขึ้นไปในตัว ศรัทธา ความเพียร สติ สมาธิ และปัญญาเกิดขึ้น เห็นไหมจ๊ะ นั่นเขาถึงบอกว่าคนเรา สวดมนต์เช้าเย็น เช้าเย็น เมื่อสิ้นอายุขัยไป นิพพานหมด เข้าใจไหมจ๊ะ มันก็ต้องไปพิจารณาว่าเราสวดเช้าเย็นอย่างนี้ เพราะว่าธรรมและปัญญามันเกิดขึ้นในขณะที่เราสวด เพราะสวดอยู่เราถือได้ว่าเจริญสมาธิอยู่ เพราะว่าธรรมมันเกิดขึ้นในขณะจิตหนึ่ง คือตัวรู้ตัวปัญญา เขาไม่ได้บอกให้โยมมานั่งสมาธินานๆ แต่นั่งสมาธินานๆ เพื่ออะไรเล่า เพื่อรอให้มันสงบ ถามว่าโยมตั้งของขายหน้าร้าน โยมขายดีทั้งวันไหมจ๊ะ โยมนั่งอยู่หน้าร้านทั้งวัน ให้เต็มที่ สมมุติว่าสิบชั่วโมง โยมขายเต็มที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกจ้ะ ที่ขายดีๆน่ะ งั้นโยมนั่งไปนานๆ สมาธิมันเกิดตลอดเวลาไหมจ๊ะ ความสงบมันเกิดตั้งอยู่ตลอดเวลาไหมจ๊ะ ก็ไม่ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาได้คงที่ เพราะสภาวะธรรมทั้งหลายมันไม่เที่ยง เมื่อยึดแล้วมันเป็นทุกข์หมด ใครไปยึดว่าสมาธิต้องนั่งแล้วสงบ เหมือนวันนั้นวันนี้ เพียงเมื่อโยมคาดหวังเมื่อไหร่ ความผิดหวังก็บังเกิดขึ้นทันที แสดงว่าเราคาดหวังอะไรไม่ได้เลย ต้องเอาปัจจุบันแห่งจิตนั้นแล ที่เราทำอยู่นั้นเป็นประธาน เป็นที่ตั้งขึ้นมา อย่าเอาอารมณ์ที่ล่วงมาแล้วที่ผ่านมาแล้ว เป็นอารมณ์ไม่ได้ แต่ให้เราระลึกได้ พิจารณาได้ นั่นเรียกว่า วิตก เพื่อจะเอามาพิจารณา ละมาวิจารณ์ วิจารณ์ตัวนี้คือพิจารณา เข้าใจไหมจ๊ะ คติธรรมคำสอน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี